ไก่ทองคำแปดศูนย์ไก่ทองคำแปดเก้าและไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านครับ ก็วันนี้นะเป็นช่วงของอาต้นเดือนกันยายนนะครับ ก็มีคำถามสอบถามมาจากเกษตรกรหลาย ๆ ท่านว่าในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะอยากจะทำข้าวปลูกข้าวนาปรังนี่ก็เลยอยากให้แนะนำเรื่องข้าวนาปรังสักหนึ่งถึงสองสามคลิปดูให้หน่อยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะมาแนะนำสายพันธุ์ข้าวปลูกสำหรับนาปรังรอบที่สามครับอาจารย์ครับ
ครับ รอบที่สามแล้วครับเฮีย
อ่าใช่ครับ
เอาก่อนอื่นนะครับก็อยากจะสอบถามเฮียนะครับว่าคำว่าเป็นรอบเป็นรอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบที่สามนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมทีนี้เรามาดูเรื่องในรอบหนึ่งปีอ่าของอ่าประเทศไทยหรือว่ารอบการทำนาปรังของบ้านเราเนี่ยนะฮะของเมืองไทยเราเนี่ยนะเราจะเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับรอบที่หนึ่งเลยนะครับมันจะเป็นอยู่การคล่อมปีนะอาจารย์มันจะเป็นหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปีคือเดือนพฤศจิกา
ครับ อืมครับ
นะครับ นะแล้วก็เดือนธันวาเนี่ยเป็นชุดใหญ่เลย
ครับ
นะธันวานี่จัดเป็นรอบที่หนึ่งเป็นนาปรังรอบที่หนึ่งก็คือธันวาเนี่ยเรานับเลยรอบที่หนึ่งธันวามกรา
เออ อ๋อครับ
อ่าเราก็จะไปเกี่ยวกันที่มีนา
ครับ
นะแล้วพอรอบที่สองนี่ก็คือหลังสงกรานต์
อืม
นะหลังสงกรานต์นี่ไปเกี่ยวกันที่กลางเดือนกันยาไอ้กรกฎาถึงปลายเดือนกรกฎานะส่วนรอบที่สามก็คือเดือนสิงหากับต้นเดือนกันยา
อืมครับ คือรอบนี้
อ่ะคือรอบนี้เลยเพราะฉะนั้น
อืมครับ
ในนาการทำนาปรังของเมืองไทยเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามครั้งต่อปีสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำเขตชลประทานแล้วก็น้ำไม่ท่วมครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่อยู่ในช่วงต้นเดือนกันยานี่ก็จัดเป็นรอบที่สามอยู่ครับ
อ๋อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่น้ำไม่ท่วม
ฮะเป็นเขตน้ำไม่ท่วมแล้วก็มีมีน้ำทำนาปรัง
อ๋อเอาแล้วพันธุ์ข้าวนะครับที่เฮียอยากจะนำเสนอนะครับในนาปรังรอบที่สามครับเฮียครับผมเห็นบอกว่ามาครบทีมกันเลยครับเฮียครับผม
ครับ อ๋อครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับผม
ครับก็สำหรับอ่าที่จะแนะนำในนาปรังรอบที่สามเนาะเรียกขอเรียกเป็นนาปรังรอบที่สามนี้แล้วกันนะอาจารย์นะอ่าวันนี้ก็จะมาครบเป็นกลุ่มของซีรีส์ไก่ทองคำคือก็คือตระกูลไก่ทองคำเลย
ครับ ซีรีส์ไก่ทองคำ
อ่าครับผม
หรือว่าไก่ทองคำนี่ครบทีมครบสีเลย
อ่าครบทีมเลยครับวันนี้มาครบทีมเลย
อ้าวครับผมเอาครับพ่อพี่น้องครับนี่เอาเริ่มเลยใช่ไหมครับเฮีย
อ่าเริ่มเลยครับ
อ้าวครับมี
อ่าตัวแรกเลยนะอยู่ฝั่งนี้เลยฝั่งขวามือผมเลยนะครับ
ครับ นี
ตัวแร่กเลยตัวนี้เป็นไก่ทองคำแปดศูนย์
ที่มาแรงที่สุดครับเฮียนี่
อ่าโหดังมากตอนนี้นี่ลูกค้า
ได้รับการตอบรับนะครับจากพ่อพี่น้องเนี่ยครับผมนี่
ตอบรับมาเยอะมากเลยอันนี้มาดูลักษณะของเม็ดเขานะฮะนี่
อันนี้ เอาเบื้องต้นนี่ดูดูกระสอบก่อนครับเฮีย
อ่าครับครับนี่
กระสอบสีอะไรครับเฮียครับผม
อ่ากระสอบสีเหลืองสีส้ม
อ๋อเหลืองกับส้ม
นะฮะแล้วก็มีโลโก้ไก่นะของแท้ต้องมีโลโก้ไก่ตรงนี้นะ
ครับผม ครับผมอ๋อนี่นี่นี่ครับผมครับครับ
อ่านี่ครับขาดไม่ได้เลย
เอาคุณสมบัติลักษณะประจำพันธุ์เป็นยังไงเนาะครับเฮีย
ครับ ลักษณะประจำพันธุ์ของ อ่าข้าวตระกูลไก่ก่อนนะครับอาจารย์ลักษณะประจำพันธุ์ทั้งสามสายพันธุ์เลยคือหนึ่งต้นเตี้ย
อืมครับ อ๋อ ครับ
แต่กอดีต้นแข็งนะจุดเด่นเรานี่คือต้นเตี้ยนี่ทำให้เก็บเกี่ยวง่ายบริหารจัดการง่าย
เออ ครับ
แล้วก็ต้นไม่ล้ม
อืมครับ
นะที่สำคัญนี่แต่กอดีมากเลย
ครับ
นะทั้งสามสายพันธุ์นี่เหมือนกันหมดเลยทั้งสามสายพันธุ์
ลักษณะประจำพันธุ์
ลักษณะประจำพันธุ์เรื่องลำต้นนี่ของไก่ทองคำนี่เป็นจุดจุดเด่นของไก่ทองคำแปดเก้าเอ้ในตระกูลไก่ของทองคำเลยนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของต้นเตี้ยแต่กอดีต้นแข็งแล้วก็เรื่องของผลผลิต จัดเป็นข้าวกลุ่มอายุสั้นที่น้ำหนักดี
อืม อื
นี่คือข้อเด่นของไก่ทองคำเลย
ม ครับ
นะฮะแล้วก็ข้อเด่นสุดท้ายเลยที่ในรอบที่สามนี้ที่ผมแนะนำตระกูลไก่ทองคำเพราะว่าเรื่องของการทนหนาวได้ดี
อืมนี่
คำว่าทนหนาวเนี่ยก็เพราะว่าข้าวกำลังจะออกรวงถ้ากระทบหนาวนี่หลายๆสายพันธุ์เลยเนี่ยจะออกรวงไม่สุด
อืม ครับ
นะติดเม็ดไม่ค่อยดีแต่ไก่ทองคำไม่ต้องกลัวเรื่องการออกรวงนะฮะอย่างไก่ทองคำแปดเก้า แปดศูนย์เมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วก็พิสูจน์มาแล้วโดยเฉพาะไก่ทองคำแปดเก้านี่เจออุณหภูมิระดับสิบองศานี่หกครั้งนะยังออกรวงสุดืเลยเพราะฉะนั้นในรอบที่สามผมก็เลยเน้นเรื่องของไก่ทองคำเป็นหลัก
ครับ อ ม อัน คือ คือเรื่องของทน
ทนหนาว
คือเรื่องของ คือการที่ทนต่ออากาศที่หนาวใช่ไหมครับเฮีย
อ่าใช่ครับทนต่ออากาศที่หนาวแล้วก็อากาศเย็นได้
อ้าวครับ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็เลยรอบที่สามนี่พยายามเน้นเรื่องของไก่ทองคำ
และก็ที่เราพูดคุยกันครับเฮียเรื่องของผลผลิตเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อ ไก่ทองคำแปดเก้านี่เป็นที่ประจักษ์อยู่ครับเฮีย
ครับผม
แต่บางท่านนะครับเป็นห่วงเรื่องของไก่ทองคำแปดศูนย์
ครับ
แล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนี่ว่าจะได้ตันขึ้นเหมือนแปดเก้าหรือเปล่า
อ่าครับก็อันนี้อันดับแรกเลยนะครับหนึ่งสายพันธุ์เราในผ่านอยู่แล้วนะ
ครับ
ในในที่เราได้เห็นออกคลิปออกรีวิวมาตลอดในช่วงสอง สองสามปีนี้นะฮะ
ครับ
ครับแต่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการดูแลรักษา
อืม
นะครับที่เราเจอเยอะที่สุดคือใส่ปุ๋ยไม่ทันครับอาจารย์
อืมอืม
อันดับแรกเลยตระกูลไก่หรือข้าวอายุสั้นนะครับสิบห้าวันหลังจากหว่านต้องหว่านปุ๋ยให้ได้
ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นโตขนาดไหนก็ต้องหว่านไว้ก่อนแหละ
ต้องหว่านให้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นทริคของการทำตระกูลไก่เลยหรือว่าข้าวอายุสั้นนะครับโดยเฉพาะไก่ทองคำเนี่ยเราต้องเร่งการเจริญเติบโตช่วงแรกเนี่ยให้ได้ดีที่สุดเพราะมันสั้นมาก
ครับผม อืม ครับ ครับผม
พอสี่สิบห้าวันห้าสิบวันต้องใส่ปุ๋ยรับท้องให้ได้
อืม
นะแล้วช่วงข้าวตั้งท้องนี่ฉีดฮอร์โมนเชื้อราแมลงแล้วก็บำรุง
ครับ
รอบที่แรกนะรอบที่สองก็คือตอนข้าวก้มคือหลังจากสลัดเกสร
ครับ
เป็นแป้งเป็นน้ำนมแล้วก็ฉีดฮอร์โมนแล้วก็เร่งเต่งแล้วก็กันเมล็ดด่าง
คือต้องเอาให้ทัน
ต้องเอาให้ทันที่เจอปัญหาเยอะคือเอาไม่ทันแล้วก็รักษาไม่ตรงกับโรคกับแมลงที่เราเจอทางคลิปที่ออกมาเอ๊ะทำไมไก่ทองคำแปดเก้า
เออ เออ เออ
ทำไมออกมาผลผลิตไม่ได้ตามตามที่เหมือนที่รีวิวของอาจารย์ขวัญชัยกับเฮียอู๊ดนะฮะ
เหมือน อืม
ครับก็ เดี๋ยวเราจะออกคลิปเต็มๆเลยในช่วงตุลาช่วงหนึ่ง
ครับผม
นะเกี่ยวกับการดูแลรักษาข้าวตระกูลไก่ให้ได้ผลผลิตหนึ่งตันขึ้นไป
อ้าวโอเค อันนี้เนาะ
ครับ
อันนั้นก็คือลักษณะประจำพันธุ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทั้งแปดศูนย์
ครับผม
แปดเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยครับเฮีย
ครับผม
เอาความแตกต่างครับเฮียครับผม
อ่าทีนี้มาดูความแตกต่างว่าทำไมไก่ทองคำแปดสิบนี่เพิ่งเปิดตัวใหม่แต่ว่าคนกำลังนิยมมากเลยเรียกร้องกันเยอะมาก
อืม ครับผม
จุดเด่นของไก่อ่าทองคำแปดสิบก็เพราะว่าอายุสั้นครับอาจารย์
อายุสั้นนะครับ
คือข้าวแปด
สั้นกว่าเพื่อนเลย
สั้นกว่าเพื่อนเลยแปดสิบวันนี่เกี่ยวเลย
ครับ ครับผม
ครับแปดสิบวันถ้าไม่กระทบหนาวกระทบอะไรนี่เกี่ยวเลยอาจารย์
เอออาครับ
แต่เป็นข้าวอายุสั้นที่ได้น้ำหนักดี
อ๋อครับ
ที่เราเปิดตัวครั้งแรกนะพันร้อยนะฮะ
ครับผม
ข้าวแปดสิบวันแต่น้ำหนักพันร้อย
ครับ
ซึ่งว่าเยอะมาก
ครับ
นะครับเกษตรกรชอบแล้วก็ทำให้ตัวแปดสิบนี่มาแรงมากตอนนี้เลย
ครับ แล้วก็
นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับอาจารย์
อาใช่ครับ
ข้อที่สองนี่ปัญหาข้าวดีดหรือว่าข้าววัชพืชเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติที่เคยออกคลิปไปนะครับอาจารย์
วัชพืชข้าว ข้าวดีด ข้าวเด้ง ข้าวป่า
อ่าครับ
ข้าวหาง
อ่าใช่ครับ
อ๋อ ตรงนี้แหละสำคัญ
เป็นปัญหาใหญ่เลยคนต้องการข้าวอายุสั้น
ครับ
เพื่อไปหนีเรื่องข้าววัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งข้าวป่าข้าวหางขาวเนี่ยแหละครับอาจารย์
อา ครับผม
นี่ทำให้ไก่ทองคำแปดสิบนี่คนหามานานแล้วข้าวอายุสั้นที่น้ำหนักดีนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับก็เลยทำให้ไก่ทองคำแปดสิบนี่มีคนเรียกร้องหาเยอะมาก
ครับผม
ไม่กล้ารับ pre-order ครับอาจารย์เยอะจัด
<laughs> ครับ ตอนนี้นะครับ
อ่าครับ
อ่าพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับ อยากสั่งจองเลย จะเข้ามาอีกตอนไหนครับเฮียล็อตใหญ่
อ่าล็อตใหญ่เลยคือประมาณปลายตุลาต้นพฤศจิกายังไงก็ขอให้ติดตามที่เพจแฮปปี้การเกษตรชาแนลไว้ตลอดเลยนะครับเพราะเราจะมาแจ้งให้สมาชิกให้แฟนคลับได้รับทราบกันครับอาจารย์
ปลายตุลาเนาะ
ฮะปลายตุลาครับอาจารย์ครับครับ
อ่าต้นพฤศจิกานะครับเอาดูดูลักษณะของเม็ดครับเฮียครับผม
ครับ อ่ามาดูเม็ดเลยครับ
อ่ามาเบิ่งเม็ดครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับนี่นี่
โอ้ยนี่ครับผมนี่ลักษณะเม็ดนะครับ
ครับผม
ก็ก็เม็ดสวยแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
เม็ด เม็ด
แปดเก้า เป็นไงครับเฮีย
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูแล้วอาจจะแจ้งเรื่องลักษณะเม็ดของแต่ละสายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะอาจารย์
อ่า
อันนี้ก็คือแปดสิบเม็ดนะครับอ้วนเลยนะฮะเม็ดอ้วนอ่าแต่ว่าเม็ดไม่ค่อยยาวมากครับอ่าเป็นเม็ดอ้วนครับ
อ้วนเป็นอ้วนๆนะครับพ่อพี่น้องเออ คือสรุปแล้วไม่ยาวเท่า แปดเก้า
ไม่เท่าครับแต่อ้วน
อ่าแต่อ้วน
อ่าอ้วนพอๆกัน
เอ่ออ้วน
อ่า
ลักษณะสำคัญก็คืออ้วน
ครับผมครับนี่ก็คืออ่าเรื่องจุดเด่นเลยที่คนถามก็คือเป็นข้าวอายุสั้นที่น้ำหนักเยอะ
อืม อืม
อ่าเราชอบบางคนจะทำรอบครับอาจารย์แล้วก็หนีข้าวดีดเข้าป่ากัน
ครับนี่ ครับแม่นี่มีเม็ดตรงๆครับพี่น้องครับเบิ่งกันชัดๆนี่ครับผมนี่
อ่าครับนี่ครับ
อ่าสั้นกว่า แปดเก้า อยู่นิดนึง แต่ว่าอ้วนกว่า
อ่า อ่าครับ
อ้วนอ้วนครับผม
ออกแนวอ้วนครับครับผม
อ่าโอเคครับ
ครับผมอ่าอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์อ่าครับ
อ้าวต่อไป แปดศูนย์ อ่า
ทีนี้มาดูตัวที่โด่งดังติดตลาดไปมากแล้วคนใช้กันแพร่หลายมากเลยก็คือไก่ทองคำแปดเก้า
ครับ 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 ซึ่ง
นี
บางท่านก็คุ้นเคยกันอย่างดีแล้วแต่บางท่านก็เอาเพิ่งเพิ่งจะรู้จักอ้าว
่ อ่ากระสอบสีแดงนะครับ อ่าครับแล้วอย่าลืมนะครับต้องมีโลโก้ไก่อยู่นะครับถึงเป็นของแท้แน่นอนตรงนี้นี่
ครับผม ครับผม
เป็นที่ถกเถียงกันเยอะว่าเรื่องของแปดเก้านะครับอาจารย์
อืมอืมครับ
เพราะว่าไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นกขหกหนึ่ง
ครับ
นะก็คือไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเราปรับปรุงพันธุ์มาจากหกหนึ่งแล้วแถวที่เราไปพัฒนาพันธุ์เนี่ยเป็นแถวที่แปดสิบเก้า
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไก่ทองคำแปดเก้า
ซึ่งบางทีท่านเห็นฉลากเห็นลาเบลนี่ บอกขึ้นทะเบียนกขหกหนึ่งเนี่ย
อ่าครับ
ก็
ก็เลยไปมาว่ายี่ห้ออื่นก็จะเหมือนแปดเก้าซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่
อืม ครับผม
ของแท้ของไก่ทองคำแปดเก้าต้องมีโลโก้ไก่
ครับ
นะมีโลโก้ไก่เท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
กระสอบแดงแล้วก็ตัวเลขแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่า อ่าครับผมของตราไก่ทองคำอ่า
อ้าวไหนครับเม็ดครับเฮียครับผม
อ่ามาดูเม็ดเขาเลยนะครับนี่ตัวนี้เขาเม็ดโดดเด่นมากเลยนะครับ
ครับ โอ้ยนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่ ชาวนาโรงสีลานข้าวนี่ชอบมาก
อืมครับ
อ่าอายุสั้นไม่กลัวหนาวต้นเตี้ยผลผลิตเยอะแล้วเม็ดนี่ยาวใหญ่เลยอาจารย์
ยาวใหญ่ใหญ่ยาวเลยครับผมโอ้นี่ครับพี่น้อง
ใหญ่ยาวเลยครับในบรรดูบรรดาข้าวปรังนี่ไก่ทองคำแปดเก้านี่จัดอยู่ในระดับแนวหน้าที่ลักษณะเม็ดนี่ยาวใหญ่ใหญ่ยาวครับอาจารย์
ครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับเมื่อกี้นี่แปดศูนย์นี่ก็คือสั้น
สั้น
และอ้วน
อ่าสั้นอ้วนอ้วนสั้นอ่า
แต่ว่านี่เอ่ออันนี้ใหญ่ยาว
อันนี้ใหญ่ยาวเลยครับอาจารย์
เอออ้าวครับผม
อ่าลูกค้าชอบลงสีชอบเม็ดสวยมาก
อ่า ครับผม
ครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดเก้า
นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่เม็ดตรงๆเนาะ
อ่าครับ
อันนี้คือลักษณะของไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับ
อ่าครับนี่จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการยอมรับแล้วคือเรื่องของการทนหนาวอุณหภูมิระดับสิบองศาก็ปะทะมาแล้ว
และก็ลงสีนี่จะชอบ
ออกรวงสุดโรงสีนี่ชอบเม็ดยาวใหญ่แล้วก็เรื่องน้ำหนักนะฮะ
อ่า
ดีมากเลยแต่ที่น้ำหนักที่ออกมาตามกระแสใน YouTube บ้างอะไรบ้างนี่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของแท้กับของไม่แท้นี่แหละครับ
อืมอืม
ของแท้ต้องมีโลโก้ไก่
ครับ
อันเดียวเท่านั้นถ้าไม่ใช่มีโลโก้ไก่กระสอบแดงนี่เราไม่รับประกันว่าเป็นไก่ทองคำของแท้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับเราจะมาดูว่าลักษณะของแท้ของไก่ทองคำแปดเก้าเป็นยังไง
อ่า อ่าครับครับ อ่าครับ
แล้วก็ของที่ไม่แท้นี่เป็นยังไงบ้างเนาะครับเฮียเนาะ
อ่าครับผม
เอาต่อไปครับตัวที่สามครับ
ต่อไปมาตัวที่สามเลยนะครับไก่ทองคำหนึ่งร้อยอ่าถุงสีน้ำเงินแล้วก็มีเลขหนึ่งร้อยแล้วก็โลโก้ไก่
หนึ่งร้อยครับ ครับ ครับผมนี่เลขหนึ่งร้อยครับผม
นี่ หนึ่งร้อยครับแล้วก็โล
คำว่าหนึ่งร้อยคืออายุการเก็บเกี่ยว
อ่าอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยวันนะครับหนึ่งร้อยวันนะก็ไก่นี่จัดเป็นกลุ่มข้าวอายุสั้น
ครับผม อืม อ้าวครับเป็นยังไงบ้างครับเม็ดครับ
ครับ อ่ามาดูเม็ดเลยนะครับเนาะ
อ้าวนี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่เม็ดสวยมาก
โอ้ยอ่ะมันเม็ดตัวนี้คือสวยแต่เฮีย
ครับของไก่ทองคำอ่าหนึ่งร้อยนี่โดดเด่นเรื่องของเม็ดสวย
เออ เออ
เม็ดสวยในโรงสีชอบมาก
ครับ
นะอ่าเนี่ยก็ออกเป็นเรียวยาว
ครับ
ลักษณะเม็ดของไก่ทองคำนั้นคือเรียวยาวอ่าแต่ว่ายาวไม่มากแต่เป็นลักษณะเรียวๆนะอาจารย์ไม่ไม่ไม่อ้วนใหญ่เหมือนกับไก่ทองคำแปดเก้า
อืม เออ ครับ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเม็ดจะสวยมากๆเลย
เม็ดสวยมากโดดเด่นของไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับเรื่องของการต้านทานโรค นะแล้วก็เพลี้ยและก็หนอนนะซึ่งไก่ทองคำหนึ่งร้อยนี่เขาจะโดดเด่นมาก
คือที่สวยแบบนี้เนื่องจากว่าไม่มีโรคมีภัยด้วยนี่ใช่ไหมเฮีย
ฮะใช่ครับอาจารย์ครับไม่มีโรคไม่มีภัยฮะเรื่องอันนี้ก็คือจุดเด่นของไก่ทองคำหนึ่งร้อยเลย
อื
ต้านโรคต้านเพลี้ยต้านหนอนได้ดีครับอ่านี่ก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อย
ม อืม หนึ่งร้อยครับพี่น้องครับ
ครับก็คือถ้าเกษตรกรท่านใดที่อยากจะทำแล้วนี่ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องโรคนะโรคกับเพลี้ยแล้วก็หนอนนี่ก็คือต้องไก่ทองคำหนึ่งร้อยเลย
อืม อืม อืม
ทำง่ายไม่ค่อยมีอะไรกวนต้านทานโรคเพลี้ยได้ดีครับ
ครับ อืมนี่คือลักษณะประจำพันธุ์นะครับของไก่ทองคำนะครับผมในแต่ละสายพันธุ์ครับแปดศูนย์ แปดเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยครับพี่น้องครับพี่น้อง
ครับผม
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับนาปังรอบที่สามนี้นะครับหรือว่าไม่เป็นรอบต่างๆนี่สามารถที่จะจัดซื้อได้ที่ไหนครับเฮียครับผม
ครับผมสำหรับเกษตรกรท่านใดนะทุกทิศทั่วไทยเลยครับที่สนใจอยากจะเอาไก่ทองคำนะตระกูลไก่ทองคำไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำแปดสิบไก่ทองคำแปดสิบเก้าไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube และสื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็แฮปปี้การเกษตรที่เปิดใหม่สาขาขอนแก่นนะครับก็ไปติดต่อคุณรัฐได้เลยนะเป็นสาขาของแฮปปี้การเกษตรที่ขอนแก่น
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
เอาตอนนี้ทั้งสามสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
สายพันธุ์ไหนที่มีพร้อมส่งแล้ว
อ่าสายพันธุ์ที่พร้อมขายเลยพร้อมส่งเลยตอนนี้ก็คือไก่ทองคำแปดเก้าครับอาจารย์ครับ
อ่า อ๋อแปดเก้านี่มีแล้ว
อ่ามีแล้วครับพร้อมส่ง
จัดซื้อได้เลยมีแล้ว
อ่าจัดพร้อมส่งพร้อมใช้เลย
พร้อมส่ง พร้อมครับ
อ่าแล้วก็ตัวที่สองก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อย
อันนี้ก็มีด้วยเช่นกัน
นะอาจจะอาจจะไม่เยอะมากครับแต่ว่าแปดเก้าเนี่ยเยอะที่สุดเลย
อ่า อ๋อครับผม
ครับส่วนไก่ทองคำแปดสิบก็ให้โทรมาสอบถามหรือว่าจะลงชื่อลงอะไรก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทางทางขออาจารย์ขวัญชัยนะฮะ
คือตอนนี้ต้นเดือนกันยานี่ยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะ
ครับที่
ทางบริษัทยังยังไม่ได้ส่งมาให้
อ่าของจะเริ่มออกประมาณปลายเดือนตุลาแต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับให้รีบลงชื่อไว้ก่อนก็ได้เผื่อเผื่อว่ามาตอนนั้นนี่คาดว่าจะเยอะจริงๆแล้วก็
อืมครับ
อ่าเป็นการลงชื่อไว้เฉยๆนะครับว่าสนใจสนใจเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะทำการ
ครับ ก็จะโทรประสานเอ่อลงบันทึกแล้วก็ประสานงานทางโทรศัพท์ไปถ้าของมาปั๊บนี่โทรหาเลย
ลงบันทึกไว้ให้แล้วก็ประสานกลับไป อ่าครับ อ่าติดต่อกลับเพราะฉะนั้นใครที่ลงชื่อได้ก่อนอาจารย์ก็จะโทรกลับก่อนตอนของมานะฮะครับผมครับ
ครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับไก่ทองคำนะครับของเราทั้งสามสายพันธุ์ครับแปดศูนย์ แปดเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับแล้วก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็เบอร์ของหนุ่มขวัญชัยครับผมให้ไปเต็มๆเลยครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ สามารถประสานกันมาได้เนาะครับเนาะบ่ว่าสิอยากสิได้สายพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานพร้อมเฮียอุดนะครับขอลาพ่อแม่พี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไก่ทองคำแปดสิบครับสีส้มเนาะแปดเก้าสีแดงและก็หนึ่งร้อยสีน้ำเงินครับผม